สหรัฐกุมขมับเปิดสามชาติเอเชีย สมุนเมกา แอบซื้อก๊าซปูตินมหาศาล ขณะที่ไทยมีการขึ้นแท่นประเทศที่จีนและรัสเซียแห่ลงทุน จากกรณีที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กได้มีการรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาว่า รัสเซียได้มีการยื่นข้อเสนอต่อหลายประเทศในเอเชีย เพื่อทำสัญญาระยะยาวในการขายน้ำมันที่ระดับราคาต่ำกว่าตลาดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาทาง Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ล่าสุด โดยอ้างอิงจาก เอส ซี เอ็ม พี และ รอยเตอร์ ระบุเนื้อหาสำคัญบางช่วงว่า ในขณะที่บรรดาผู้นำยุโรปยังคงหลงตัวตนของพวกตนเองว่าเป็นศูนย์กลางแห่งโลก เชื่อข่าวกรองลวงจากสหรัฐว่าต้องรักษาระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวไว้ เพื่อจะมีอำนาจครอบงำโลกต่อไป แต่โลกจะต้องหมุนไปตามยุคสมัย รัสเซียจับมือกับจีนและพันธมิตรทั่วโลก ประกาศโค่นล้มระเบียบโลกขั้วเดียวให้สิ้นสุดยุคลงแล้ว และมีการจัดตั้งระเบียบโลกใหม่หลายขั้วที่เป็นธรรม และที่ผ่านมาก็ทำได้จริงเพราะบรรดาชาติตะวันออกกลางมหาอำนาจพลังงานต่างพากันแห่ตีจากสหรัฐ ยุโรป และหันมาร่วมมือกับรัสเซียในนามกลุ่มโอเปกพลัสที่ทรงอำนาจพลังงานมากที่สุดในโลก รัสเซียจีนแสดงให้นานาชาติเห็นว่าชาติตะวันตกไม่ใช่ศูนย์กลางแห่งโลกอีกต่อไปแล้ว จบสิ้นอำนาจควบคุมโลกแล้ว ไม่มีใครฟังคำสั่งมหาอำนาจตะวันตกขั้วเดียวอีก มีแต่อำนาจหลายขั้วตามภูมิรัฐศาสตร์ สหภาพยุโรปสั่งห้ามนำเข้าพลังงานรัสเซีย แต่ยุโรปไม่ใช่เจ้านายชาวโลกเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลจาก เอส แอนด์ พี Global Commodity and Sea อินเดียและจีนนำเข้าน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์ของรัสเซียรวมกัน สองจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว จีนได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนจัดระเบียบโลกใหม่ จากธุรกรรมการเงินด้านพลังงานทั่วโลก โดยรัสเซียมีการส่งออกก๊าซ แอล พี จี ทางท่อไซบีเรีย และก๊าซเหลว แอล เอ็น จี น้ำมันถ่านหิน ทางเรือสินค้าจากทะเลเหนือ และทางถนนเชื่อมไปยังจีน เพื่อแปรสภาพและผสมส่งออกไปยังยุโรปและประเทศอื่นในนามก๊าซและน้ำมันจีน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกไม่มีพลังงานเป็นของตนเองเพียงพอใช้ในประเทศ จึงไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้เมื่อต้องเผชิญกับความต้องการด้านพลังงานสูง จึงต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากภายนอกเป็นหลัก ความมั่นคงด้านพลังงานเป็นปัญหาสำหรับชาติเอเชียที่ขาดแคลนทรัพยากรพลังงานมาโดยตลอด โดยที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะที่ขาดแคลนพลังงาน จึงมีความเสี่ยงต่อผลกระทบต่อตลาดพลังงานทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบ ญี่ปุ่นมีอัตราการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานได้ต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออก เมื่อต้นปีนี้ น้ำมันดิบของรัสเซีย ราคาถูกกว่าน้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษมากกว่า สามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ปัจจุบันรัสเซียเพิ่มราคาขึ้นจึงถูกกว่าน้ำมันดิบเบรนท์ราว ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เศรษฐกิจเอเชียจำนวนมากจึงเกิดความได้เปรียบด้านราคาของพลังงานของรัสเซียที่กลายเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่ทรงพลัง ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันแอบซื้อพลังงานรัสเซียมากขึ้นอย่างเงียบเฉียบมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงครึ่งปีแรกปีนี้ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไต้หวันนำเข้าเชื้อเพลิงน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียรวมกัน ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ สวนทางกับสหภาพยุโรป โดยศูนย์วิจัยพลังงานและอากาศบริสุทธิ์ หรือว่า ซี อาร์ อี เอ ประเมินว่าการนำเข้าถ่านหินน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียแยก สาม ดินแดนดังนี้ ญี่ปุ่นซื้อมูลค่า สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ เกาหลีใต้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ไต้หวัน หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนที่แล้วบริษัทเจราผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ได้มีการลงนามในข้อตกลงการจัดหาก๊าซกับรัฐวิสาหกิจรัสเซีย ในโครงการพัฒนาน้ำมันและก๊าซซาคารินทูในตะวันออกไกลของรัสเซีย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริษัทโทโฮแก๊สผู้ให้บริการก๊าซในเมืองใหญ่อันดับสามของญี่ปุ่น ได้ต่อสัญญาซื้อก๊าซ แอล เอ็น จี จากโครงการซาคารินทู เพราะญี่ปุ่นไว้วางใจทรัพยากรพลังงานของรัสเซียมาก ทั้งสามดินแดนจึงมีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้นำเข้าพลังงานรายใหญ่ที่สุด และปั๊มเงินเข้าคลังรัสเซียจนล้นทะลักเพิ่มขึ้นตลอดเวลา กลายเป็นขั้วอำนาจใหม่ แยกแตกกิ่งออกมารอจังหวะประกาศปลดพันธนาการจากสหรัฐ มีหลายชาติในเอเชียแอบไปทำข้อตกลงซื้อพลังงานราคาต่ำกับรัสเซียไว้แล้ว ดังนั้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะได้เห็นทิศทางพลังงานราคาถูกสู่ยุโรปปิดลง และเปลี่ยนทิศทางส่งพลังงานเหล่านั้นมายังประเทศต่างๆในเอเชียมากขึ้น ชาติในเอเชียจะรีบตะครุบโอกาสงามสำหรับก๊าซ แอล เอ็น จี และน้ำมันของรัสเซียเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตพลังงานราคาแพง แนวโน้มเศรษฐกิจในเอเชียจะซื้อพลังงานจากรัสเซียเพิ่มมากขึ้น เพราะความได้เปรียบด้านราคาเป็นเหยื่อล่อที่ทรงพลัง ดังนั้นการที่ยุโรปคว่ำบาตรหรือจำกัดราคาพลังงานรัสเซียจึงจะไม่มีผลกระทบอะไรกับรัสเซียเลยแม้เพียงเล็กน้อย ในทางกลับกันพลังงานจากรัสเซียจะสร้างความได้เปรียบย้ายความมั่นคงของยุโรปมาให้เอเชีย เศรษฐกิจอุตสาหกรรมรายได้ จี ดี พี ของเอเชียจะพุ่งขึ้นพังงาดฟ้าแทนยุโรป โดยเฉพาะไทยที่รักทุกฝ่ายไม่เป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายใด ชาติมั่นคงโครงสร้างพื้นฐานดีมีพันธมิตรพลังงานรอบด้าน จะกลายเป็นเป้าหมายการลงทุนจากจีน รัสเซีย เอเชียตะวันออก ยุโรป สหรัฐ ตะวันออกกลาง ดังนั้นการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วของรัสเซียจีน คราวนี้อาเซียนและไทยเหมือนถูกหวย โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแต่อย่าไปเผลอทำตามสหรัฐยุยงให้ขัดแย้งกับจีนและเพื่อนบ้านติดกันเท่านั้น
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ